ตัวที่สิบแล้วนะครับ ตัวที่เก่าแล้วตัวนี้นะซัพพอร์ตอยู่ตู้ซะกูเปล่าตัวต่อห้าฮะโอ้โยไปแล้วตัวที่สิบนะยังบ่ฮอดสิบเด้อมาแล้วตัวใหญ่คลายลงไปเลยหรอคลายก็มันเลยหรอมาอีกแล้วตัวนี้มีไซส์มีไซส์เลยอู้ตึกปลาซื่อๆก็บ่แม่นธรรมดาเนี่ยไปนอนคืนหนึ่งกะเกียมเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องของรับใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันมาเมิดนะได้ส่งส่งเป่ากำลังออกตัวเด้อจากนาท่าน้ำรักเซาซีอันน่ะสิไปตึกป่าอยู่แถวบ้านซ้อนเด้อแล้วก็บ้านซ้อนนาสู่เก้าหั่นแหละแล้วก็เลาะลงไปหาแถวดอนกลางเนาะแล้วก็ภูภูสามเพียงก็เต็นภูเสใหญ่หั่นแหละจะจ่อยมองใช่นะอย่ามองนุ่นเจโอชีเลยจ้ะนะโยเลยจ้ะรอถอชุดเลยฮอป้านจะจ่ออื้อฮะเอาชอนเตาซะสิลองล้อตีแถวนี้ลงไปลุ่มพุ่นเลยเด้ออยู่กองรักเซาซีนี้เริ่มจากอันน่ะห้วยสง่ายนี่ลงไปลองตีแถวนี้ลงไปเบิ่งว่าเป็นอะไรแต่ว่าโอ้มื้อนี้คือว่าสิลมเว้ยท้องฟ้าแจ้งแจ้งดีๆแนวนี้นะส่วนหลายลมยังแฮงตอนแลงนะตอนนี้ยังไข่อยู่ตอนเช้าปีหนูนนจ้าอูนะใช้ปวดมุนเจจอยหนูนะ
Cá thì cá phù này nè, nó lú lên.
ยอชงจะก้าก็ให้มาถูกปล้อ
Chỉ dùng là
บรรยากาศตอนเช้าเด้อเริ่มมานะลองตึกแถวใกล้นี่ลงไปมึงเป็นอะไรตะเวนหาก็เริ่มโผล่จากนะภูเขาภูเซพี่ปลาขึ้นไหลเด้ออยู่นี่นะป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บเลยปลาเต้ปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บอยู่เด้อตีอะไรก็บ่กินวะปลาน้อยวะมีกระดิ่งน้อยๆมันลองเบิ่งไงคือสิได้เรื่องน่ะมาแล้วตัวแรกของลูกชายไซส์เล็กเหมือนเดิมนะครับแถวแถวใกล้ๆนี่มีแต่จะไอ้เล็กๆอะไอ้ตัวใหญ่นี่ต้องได้ไปแถวนะไกลๆนะครับมาแล้วมาแล้วตึกแต่หันมานี่นี่ได้แต่สองตัวมีแต่ไซส์มาตรฐานเท่านั้นมื้อนี้นะบ่มีไซส์ใหญ่เลยอู้ตุ้ยแต่เตยก็นะโยโจเตยก็นะปลักไก่โอ้
ใส่
ตุ้ยเทตุ้ยว่าได้นี่นะเป็นแต่แซ่บหลายกำลังว่าไม่มีปลาแล้วก็มาตั้งแต่จุมุนเจได้ไปนะฮะในนอกกะฮะดูโอ้ยสำคัญหมดวันนี้นะมีแต่ไซส์ไซส์เดียวนี่แหละยังไม่ได้ไซส์ใหญ่สักตัวเลยก็มันเอาตากินมั่งสุกมุนนอนเจ้าสุกันเจ้านะชาตัวใช้ตัวเยอะ มาอีกแล้ว ตัวใหญ่แล้วติจุดนี้นะ คันจุดนี้ยังได้เล็กเลยกูยอมเลย
ชอบเลย
ใหญ่ที่สุดในมื้อนี้แหละ ก็ดีๆเด้อ บ่มีกระต้องตักเนี่ย จุดนั้นต้นนอนนอจอรุงโก้ให้นอนนุ่ยตัวหนูเรานี่ไรตัวจอไซลุงโกไซหลุยลุงโก ผมมังกรลอยเลย กลืมลงท้องเลย
ขึ้นหลังใน ตัวนี้มาจะต้องใช้เปลือก ตัวตา
ตุ้ยจริงๆเลย
จอ
ตอนนี้จะปลาเนี่ยจะมาจีรอฮะ
ก็เตอสามารถตีกับยูเนาะตัวนี้
กลืมลงท้องเลยเนี่ยฮะนะ ใหญ่นิดหนึ่งแล้วบอกซ้ำเดียว <laughs>
จอจอ
คู่หนึ่งสองตัวซ้อน เอาอีกบ่ มาแล้วมาแล้วลงหมัน
ลงมัน
โอ้เดี๋ยวก็กู้เดี๋ยวก็ตัว ใส่ลุงโก้ให้โยงเราไปตั้ง เจ็บพิการใช่ไหมฉันนอนเบแล้วเนี่ยตัวหรือเปล่า
นั่นเดี๋ยวเราชิมปัญญาเลยซาปัญญาชิตาเขาอ้อย
บรรยากาศใช้ได้เลยเด้อตอนเช้านี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กูว่าหางมันต้องอยู่ในนี้แหละ
ตัวโมเลย
คิดว่าไม่มีไซส์ใหญ่วะไซส์มาตรฐานโอเค
นี่คือ
น้อยลงน้อยลง สารวันน้อยลง ตัวเลขซ้ำนี้ ตัวที่สองที่สามมันนะซ้ำนี้ นั่นหล่อสมปอเออ จุดเดียวนี่เด้อฝนตกหามหัวก็บ่ป้าบ่หนีเลยเด้อ ถือว่าได้สิบสิบไปโตแล้ว ลูกใส่ได้เป็ดโตก็ได้สี่โต ค่อยลูดไปสองโต ฝนก็บ่เซาจะเทื่อ มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวที่เก้าแล้วของลูกชาย ตัวที่จั่วแล้วตัวตัวนี้ โอ้ใส่ลงก็ตัวก็นะ ใส่โลแล้วตัวนี้นะ โอกา โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห โอ้นานนี่หรอ ถ้ามันตู้รูนานนี่มันชาตัดต่อลงหนุนเจ้าจิกู้อ่ะ ตัวยาตันตู้อยู่รอให้ปลาเจนนอนๆตัวที่สิบแล้วนะครับ ตัวที่เก่าแล้วตัวนี้นะซัพพอร์ตอยู่ตู้ซะกูเปล่าตัวต่อห้าฮะ โอ้โย ไปแล้วตัวที่สิบนะยังบ่ฮอดสิบเด้อ <laughs> หลุดแล้ว ใช้รงโดโครงโด ย่อนแต่ใต้น้ำอย่างเดียวเด้อบ่ได้ตีผิวน้ำเด้อ จุดใหม่เด้อจุดใหม่เด้อได้หนึ่งตัวละ ไม่ได้
ยอน
ไม่ใช่ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กๆ
ยอนนี่ นี่จอย
ที่เจอ
นี่มาลังลังเจเด็ก
ที่เจอ เด็กน้อย
นี่มาลังเจเด็ก โอ้ย
อือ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 หนูรู้แล้วสิว่าพ่อ นอจิไรนอจิไร มาต้นตื่อต้นตื่อแล้วเด้อแค่ แค่จุดที่สองเด้อนี่นะ จุดที่อ้อซื้อ สาต้นตื่อต้นตื่อรอเลยนะ ไกลดูปลาแล้วปลาแล้วนู่นนู่นโอ้ลูกเก๋อเจียเม่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะไซส์เจ็ดขีดแปดขีดเลยอืมอืมเรียบร้อยฝนก็บ่เซาเลยเด้อฝนแห้งแห้งตกหนักแล้วสาออตุซ้อนเอ่อตุกลีเลยมันเขาจูรอรู้เขาเย็นเย็นจะชินอนเด็ดลงนี่นะตะกันนอเตียรูเนาะฝนก็ยังบ่เซาเลยเด้อใส่ห้าขีดแปดขีดแล้วเดี๋ยวนี้มามาลูสมพอเถอะจงเหยียผู้สั่นเพียงเด้อนี่นะถือว่ามืดตึ๊บเลยลงกลางมาแล้วตัวใหญ่คลายมันเบ็ดเลยหรอ
ทำสิ
คลายก็มันเลยหรอ
เออทำเจอ
มาอีกแล้วตัวนี้มีไซส์มีไซส์ด้วยอู้อู้ตัวก็ประมาณโลปลายละโอ้โหประมาณโลสองโลสองโลสามแล้ว
คนน้ำมูลเลยก็เขา
ตีแต่ผิวน้ำด้วยตัวนี้นะบ่ได้ย่อนใต้น้ำด้วยน้อยโตเด้อที่สิตีผิวน้ำได้ยามนี้นะ ใส่ใส่ตบเด็กฮะชั่ว Tuấn từ tuấn từ đùa thế xứ chú thích tê rồi chú lấy mua trâu sang tụt luôn chú thứ sản gì đó thì mà mà thì thi lại เอาไปเกาะแล้วไปหรอ อ๋อตัวตัวอีตัวอะไรตัวตัวอะไรตัว ของข่อยยังอยู่นี่ ตัวนี้ผมมาจุกเก่าลูเจ จุตุนจ้า เก็บนะป่านี้ใส่ถังแล้วบางเทื่อถังก็สิเต็มแล้วเด้อเพราะว่าได้หลายเติบแล้ว เต็มหมด มีแต่ปลาเก็บจ้ะเก็บเก็บตัวที่มันตายแล้วเอาไว้เลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเล็ก อ๋อ จะนี่ดุจัง ได้แล้ว ใหญ่สุด โลห้านะตัวนี้
ใช่กันแล้วนะ
แล้วนะเจ้านะ นี่มันจะตายแล้วย่า อีกน้อยให้มันตายกัน เต็มเต็มถัง ปลาสุมาลี สุมา Mua dù chỉ mua mà สมัยยังไม่อยู่จู้ตัวเขาเดลินตา ใส่ยงก็ นึกว่าตัวเล็ก ตึกมาทั้งวันนี่ละ ถังจะว่าเต็มแล้วเด้อ ถังเต็มแล้วบางเทื่อได้กับลูกชายเฮาก็สิได้กลับแล้วเด้อ บ่มีบ่อนใส่ปลาละ มีแต่ถังถังเดียวแล้วเต็ม และคันว่าเฮากลับนี้ไปแล้วครับว่าตึกได้ปลาแนวใดแล้วจังถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนเบิ่งอีกเด้อครับว่า ตึกบ่ได้ปลาบ่ตึกปลาแนวใดแล้วเฮาก็สิเมือเลยเด้อแล้วเฮาจังอันน่ะเพื่อเจอกันใหม่อีกอันน่ะในทริปต่อไปเลยเด้อเรื่องการซอกอยู่ซอกกิน เที่ยวป่าบ่ตึกปลาบ่แนวใดนะ จังเจอกันใหม่เด้อ มาชินจิตโลละจะพงอยู่นะนี่หนูอีตาชูโลนี่เจอยู่ถามปุงเก่านะ อีชิมเชิญดินเจเจเตอีไปเจนะ เอ่ออำลาพระเจ้าไม่สุดเลยเนอะโอจอไม่สุดเลยจะเจ้าอีจู ตานัว เอ้ชินจิตโลนะ